สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มือนี้ได้เป็นก้อยได้พี่น้องร้อยเลือดครับผมสามสหายครับผมนี่ครับขอมาจัดให้เลยครับ เสือตับไข่หลังนะครับ ร้อยเลือดสามสหายพี่น้องเมนูโปรดประจำช่องบ่าวจักรตรีครับผมมาครับแซ่บๆกันเลยครับ ผักกาดผักแก้มกันนี้ครับผักกระแยงนะครับผักไส้ผักกาดหินครับหอมผักชีมะเขือ หลายอย่างครับผม โอ้ อืม แบบครับผมผมลำ ตอนเช้าๆพี่น้อง มะกาดหิน รับหลับงัว รอยเลือดเสือ อืม ซอยสีไงแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อดิบเลยพี่น้อง ขมดีครับ ของแซ่บก็ขึ้นกับผู้มักเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มันมากจะเป็นเนื้อเป็นตับเลยพี่น้อง กับไข่ลังครับผม โอ้อิ่มครับพี่น้องแซ่บครับผมบ่ผิดหวัง ขอมาจัดให้ผมก้อยสามสหายลอยเลือดนะครับ แล้วก็ปลาแก้มกับเต็มถาดอย่างนี้นะครับมาฝากพี่ต่อน้องในมื้อนี้ครับตอนเช้าๆครับผม ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เบาตีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เบาตีลาไปก่อนสวัสดีครับ